สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ ช่องมีตังค์กับปู่ถิต
Channel
นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำผัดกะเพราควายกันค่ะ
นี่ควายอะ
ไปดูกันเลย
ได้อะ
เรามาปรุงด้วยกันเลยนะคะ อย่างแรกใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่น้ำมันหอย ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่ใบกะเพราควายนะคะ หรือใบกะเพรา
ไป
ยี่หร่า มาใส่กันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนผัดกะเพราควา
นี่ควาย
ย เนี่ย
นี่บอกเหนือหมู
ไม่ใช่เนี่ยใบสีเขียวๆเนี่ย
อ๋อผมใบควายนะ
ใ
ใบควาย
บกะเพราควายหรือใบหญ้ารีเอ้ย
ใบก็
ยารี
ยาลี่
ไม่ใช่
เลย
ใบยี่หร่าค่ะ
ใบยี่หร่า เอาตักแล้ว
ใบหญ้ารี
ปูตักแล้ว
อ่านตักเลย
ของปูอะไรอ่ะ ลองตักกันมั้งอ่ะ
นี่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ได้ไม่ได้
ร่อย
ได้จัง
จัง
นี่นะคะสีน้ำของเขา
ฮะ
เนี่ยสีน้ำนะคะทุกคนแบบน่ากินมาก
เนื้อ
หมูสับนะคะ
เนื้อหมูสับ
แล้วก็ใบกะเพราควายใบหญ้าดี ใบยี่หร่า ใบหญ้าดีมาอีกแล้ว เป็นน้ำข้นๆ นี่นะทุกคน
เพื่อ
อร่อย
อร่อย
จะใช้เป็นผู้ทั้งหมด
รสชาติออกเครื่องทั้งใบดีใบดีใบก็ใบยี่หร่า ร่อยใบนี้อะไรไม่ใช่ใบนี้ไม่ร่อย ร่อยหนึ่ง
ก็จะมีความเผ็ดๆนะคะ เค็มๆอร่อย
อร่อยมาก
นี่นะทุกคนคือใบยี่หร่าเนี่ยมันจะมีความหอมของตัวเองมันจะมีความเผ็ดๆด้วย
เมื่อเคยดูไปกินประจำเคยรู้นะ
แค่ไหนแล้ว
นี่อ่ะ
แค่ไหนแล้ว นี่
ก็ไปเราได้มันไปนี่
ได้
ผมไม่เคยเห็นนี่วะ ไอ้นี่ทำ กินเลยดิต่อมา อร่อย
อร่อย
ก็ ใส่ร้าย นี่แบบ นี่เหมือนนั้น
โหยเผ็ด
มาเผ็ด
โปมาเผ็ดแต่น้องเผ็ดแต่โป
กินปากเผือไม่เลยบ่โอ้
เนี่ยทุกคน
อร่อย
อร่อยมาก โอ้ย คือเผ็ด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 
โอ้คำก่อน
ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และมีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะบาย
บ๊ายบายอร่อยจริงๆนะ กระเพาะใบยี่หร่า
ใบยี่หร่าหรือใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ควาย
ว้ายใจครับ